นี่ยิ่งกว่ารายการครัวคุณต๋อยเลยนะครับถ้าไม่กินนี่ถือว่า เพลงนี้ถ้าไม่เล่นถือว่าผิด มั้ง บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ แต่ไม่เข้าใจ โอ้ จำแค่ไหน แค่ไหนไม่รู้จัก ผิดเพียงแปดครั้ง ฉันกล้าสักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ กล้าสละไอ ให้เธอเข้าใจ โอ้ เขาจะคอยจะรอจนมา โอกาสที่เธอตกหลุมรัก เขาจะคอยจะรอเวลา ที่เธอจะเข้าใจ บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ แต่ไม่เข้าใจ โอ้ จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงใจ เพียงแค่ครั้ง ถึงตาองที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มากตลอดไป ให้เธอเข้าใจ โอ้ โอ้ ขอเธอไป รอเธอขอ โอกาส ให้เธอส่งมา ขอเธอไปรอเวลา ยัง
รักเดียวนะครับ เพลงดังของพศนี้นะครับ ต้องขอบคุณนะครับ พี่โนรักด้วยนะครับการค้าภายในนะครับสำหรับงานดีๆขึ้นนะครับ
ดังหน่อยไม่ได้ยิน ดังไหนไม่ได้ยิน
นะครับอยู่ด้วยกันนะครับ ไม่งั้นเราติดบอกว่าเราเล่นกลางคืนเวลาเล่นกลางคืนเราต้องพูดเบาๆนะครับ
นี่ก็กลางคืนเหมือนกันนะครับ
เอาใหม่ไหม อยู่ด้วยกันนะครับในมหกรรมนะครับสินค้าธงฟ้าธงฟ้าสินค้าธงฟ้า มหกรรมสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดนะครับต้อนรับเดือนรอมฎอนนะครับ เล่นมา4 วันแล้วผมยังพูดชื่องานเขาไม่ถูกเลยนะครับ หมายถึงว่าผมเล่นคนเดียวนะ ผมเพิ่งมาเล่นวันนี้วันแรกนะครับวันเดียวด้วย